สวัสดีค่ะ ผิง ZEEKR Primus นะคะ ตอนนี้ผิงอยู่ที่ Pop Up Store สาขา The Mall บางแคนะคะ นี่นะคะคือ ZEEKR X ค่ะ รุ่น ZEEKR X จะมีทั้งหมด 2 รุ่นด้วยกันนะคะ ก็คือรุ่น Standard ราคาอยู่ที่ 1,199,000 ค่ะ แล้วก็จะมีรุ่น Flagship นะคะ ราคาอยู่ที่ 1,349,000 บาทค่ะ ท่านใดสนใจอยากจะมาสัมผัสหรือว่าชมรถจริงสามารถเข้ามาชมที่ The Mall บางแคชั้น 1 ได้นะคะ หรือถ้าใครที่ต้องการอยากจะทดสอบสมรรถนะหรือทดลอง test drive ก็สามารถติดต่อผิงเข้ามาได้นะคะ หรือเข้ามาที่นี่นะคะ The Mall บางแคชั้น 1 Pop Up Store ค่ะ แล้วพบกันนะคะ